เฮ้ยทุกคนครับและนี่คือโอ้ยเอ้ยเอียงของสูนี่เอียงอะไรไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน ไม่และนี่คือสีผมที่เราได้
คือสวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่นะครับจริงๆขออนุญาตเป็น EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายจะไม่ทำอะไรแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าณตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทุกคน <laughs> ดูนี่ ฮัลโหลทุกคน เรา <laughs> มันล้างไม่ออกสีล้างไม่ออกเลยทุกคนแล้วดูสองมือทุกคนดูสองมือผมตอนนี้คือสองมือมันเป็นแบบเนี้ย ออกจากห้องน้ำไม่ได้ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้พระเจ้าจอร์จดูสีผมแล้วมันไหลลงมาตามคอแล้วมันไม่ออกอ่ะเชี่ยมากแล้วมือมันล้างไม่ออกอ่ะเดี๋ยวรีบก่อนนะเดี๋ยวมาล้างให้ดูนะเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วดูว่าเป็นยังไงเนาะ
A few moments later.
มึงเอ้ยคือบทเรียนราคาแพงกูมากทุกคนดูดิ โอ้ยอย่าหาทำแล้วแบบ สีจริงๆมันเข้มมากอ่ะดูมันแล้วมันพื้นห้องน้ำอ่ะเต็มไปหมดเลยทุกคน โอ้ย โอ้ มันไม่ออก มันไม่ออกแล้วดูเลอะตามฝาผนังไปหมดเดี๋ยวขออนุญาตคลีนแป๊บนึงนะทุกคนนะโอ้ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงถ้าออกเป็นสีนี้เหรอกูก็ไม่ออกจากบ้านเหมือนกัน
บ้านบ่
บาส
ลงไปแล้วก็เห็นคือเก่า
บาสมันบ่ออกหูกูติดบ่ หูติดบ่
ติด
ข้างหลังข้างหลังกูติดบ่
บ่
หูมันบ่ติดบ่
อืม
ติดแต่หูนี่บ่
อืม
ติดไรบ่
บ่
มือกูติดบ่ มาขึ้นมาช่วยพ่อทำความสะอาดหน่อยสิลูก
A few moments later.
เมียมันบอกนะเมียเต็มเลยทุกคนทุกตัว
เอาหมื่นหมื่นบักกะนีหมื่น
ทุกตัวเป็นไงบ้างเป็นไงสีผมดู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 สีผมเนี่ยแต่เขาบอกว่ามันไม่ทำลายเส้นผมแต่มันไม่ออกอ่ะมันไม่ออกอ่ะเขาสวยมันไม่ออกอ่ะลูกเขาสวยทำให้สีชมพูเขาสวยทำให้สีชมพู
เอาคือว่ายอมให้เขาเจ้ามันเนี่ย ไปทั่ว นี่เดี๋ยว น้องเอาเนี่ยใส่ลงด้วย
มักหน้าเหรอ อุ้ยมันไม่ออกมันไม่ออกมันติดไปเบิดเลยข้างล่างติดบ่ข้างล่างติดบ่
บ่สีอะไรหั่นน่ะ
สีชมพูโอ้เอาเต็มขาไปหมดเลยบทเรียนราคา75 บาทบวกค่าส่ง30เดี๋ยวเขาไปแต่งตัวลงมาแล้วเขาเถอะเป่าให้มันแห้งแล้วเขาจะมาอวดทุกคนในวันเป็นแบบไหน
A few moments later.
โอ้ยทุกคนครับและนี่โอ้ยเอ้ยเอียงของสูนี่เอียงอะไรไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน ไม่และนี่คือสีผมที่เราได้ ดูสีผมมาดูสีผมดูสีผมดูสีผมกัดหัว กัดหัวกูดูสีผมเฉยๆสีผมไงสีผมสีผมชอบไหมสาวชอบไหมลูกเขาสาวชอบไหมเขาสาวชอบไหมดูสิชอบสีผมพ่อไหมลูกชอบสีผมพ่อไหมลูกดูสีผมสิชอบไหมชอบไหมชอบชอบไหมชอบโอ๊ยไม่เป็นอย่างนั้นเลยเบิ่งสีผมเก่งดูสีผมชอบไหมสีผมสีผมชอบไหมไม่ชอบหรอมันบอกอ่ะเขาสาวชอบไหมลูกเขาสาวชอบไหมทุกคนเป็นไงบ้างสีผม ชอบเหรอเขาสาวชอบเหรอลูกคือถ้าหนูไม่ชอบก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะมันล้างไม่ออกมือยังไม่ออกเลย <laughs> มันล้างไม่ออกอะลูกอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบไม่ชอบเองก็ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนมันล้างไม่ออกจริงๆอ่ะเนี่ยล้างแล้วมันไม่ออกอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปจะไม่ไปเด้งหน้าฟีดวันนี้บ๊ายบายลูกบ๊ายบายอ่ะปิดกล้องมาปิดกล้อง